นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระบรมครู ผู้ตรัสรู้ดีรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระอริยสัจธรรม อันเป็นคำสั่งสอนซึ่งยังให้ผู้ปฏิบัติตามได้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมอันควรรู้ควรเห็น อันเป็นเหตุให้ดับกองทุกข์ได้ และหมู่พระอริยสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติสมควรแก่ธรรมแล้วหมู่นั้น ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมแด่พระรัตนะทั้งสามประการนี้ด้วยเสียงเกล้า และขออานุภาพพระรัตนะทั้งสามประการนี้ จงเป็นพระวปัจจัยให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย จงมีความเจริญก้าวหน้าในธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ วันนี้พวกเราทั้งหลาย ที่ได้เดินทางมา ก็เพื่อ มาแสดงความ อาลัยแก่ผู้ที่วายชนไปแล้ว เป็นการให้กำลังใจแก่บุตรธิดาญาติมิตร ที่ยังอยู่ ให้มีกำลังใจ ว่าพวกเรา ยังมี คนคอยให้กำลังใจอยู่ ให้เกิดความอบอุ่นใจ สบายใจ ว่ายังมีเพื่อนสนิทมิตรสหาย ยังคอยให้ความ อบอุ่นอยู่เบื้องหลัง นั้นชีวิตของคนเรา ที่ได้มีโอกาส เกิดขึ้นมานั้น เราทั้งหลาย ในฐานะที่มีชีวิตอยู่ถึงปัจจุบันนี้ เราก็มองเห็นแล้วว่า ชีวิตคนเรา ย่อมมีความเกิด ผลสุดท้ายก็มีความดับ ไปด้วยกันทุกคนทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครสามารถ จะหลีกเลี่ยงไปได้ ความเกิดและความตายเช่นนี้เราทุกคนเข้าใจกันดี และความเกิด และความตายจากสังขารร่างกาย ที่จะสู่วัยเด็กไปสู่วัยรุ่น วัยกลางคน และวัยชรา สิ่งเหล่านี้เป็นความ ตายของสังขารร่างกายในแต่ละวัย เป็นความเสื่อมโทรมไปสู่ความแตกสลายในที่สุด อันนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลาย ก็มองเห็นได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราคิดมาพิจารณาในตัวเราเอง เรากำลังเดินทางไปสู่ความเสื่อมโทรมด้วยกันหมดทุกคน แต่ความเสื่อมโทรมในสังขารร่างกาย ที่มีอยู่นั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลาย ถ้าได้คิดเราจะได้ตระหนักถึงชีวิต ที่ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เรา ทำอะไรกันอยู่ เรากำลังดำเนินชีวิต ที่จะหาที่พึ่ง ของจิตใจของเรา ใน แนวทางใด ให้เกิด เป็นที่พึ่งอันประเสริฐเกิดขึ้น เพราะความเป็นมนุษย์นั้น เกิดมาแล้วไม่ใช่ว่า จะแสวงหาความรู้และ ทำมาหากิน ทางปัจจัยสี่เลี้ยงดูตนเองและสร้างฐานะครอบครัว สุดท้าย ก็แตกดับไป ถ้าเป็นเช่นนี้ เราทั้งหลาย จะมองไม่เห็นที่พึ่งอันประเสริฐเกิดขึ้นในใจได้เลย เรามีแต่ว่าใช้ชีวิตของเรา ในการทำหน้าที่การงานสร้างฐานะครอบครัว แต่เพียงอย่างเดียวแล้วรอวันที่จะต้องละจากโลกใบนี้ไม่รู้ว่าวันไหนปีไหนเดือนไหนพ.ศ.ไหน ที่เราจะหมดเวลาจากโลกใบนี้ ดังนั้นการที่ พุทธองค์ ได้ตรัสรู้และนำเอา ธรรมะมา ชี้แจงแสดงธรรมให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระธรรมคำสอน ได้ตระหนักถึงว่าชีวิตของเรานั้นเกิดมา ควรที่จะยกระดับ จิตวิญญาณของตนเองนั้นให้สูงส่งขึ้นให้ห่างไกลจากกองทุกข์เพราะตราบใดก็ตาม ยังมีกิเลสและตัณหา อยู่ในจิตใจ ย่อมนำไปเกิด ในวัฏสงสาร สร้างภพสร้างชาติ โดยไม่มีที่สิ้นสุดว่าจะไปอุบัติเกิดในภพใด จะสูงหรือจะต่ำ อยู่ที่การกระทำกรรมของเราในแต่ละ ชาติแต่ละชาติ และเราในปัจจุบัน เราสร้างกรรมอันใด ที่ถือว่าเป็น ที่พึ่งอันประเสริฐให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ดีแล้วหรือยัง พุทธองค์จึงบอกว่าการตายที่ดีที่สุดคือการตายจากกิเลสและตัณหา ให้สูญไปจากในจิตใจจะได้พ้นจากกองทุกข์โดยสิ้นเชิง แล้วการกระทำของเราในปัจจุบันนี้ถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติในแนวทางของพระธรรมคำสอน เราจะได้น้อมเอา แนวทางนั้นเข้ามาใช้ ยกระดับจิตตนเองให้ดีขึ้น ด้วยการกระทำของเรา การกระทำของเรานั้นไม่อยู่ที่อื่นไกลอยู่ที่กายดีวาจาดีและจิตใจที่ดี ซึ่งอยู่ที่ตัวเราเอง เท่านั้นไม่มีใครที่จะมากระทำแทน ให้กับเราได้ ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นการสร้างสมความดี ให้เกิดมีเกิดเป็นในตนเอง นอกจากเราจะสร้างหน้าที่การงานให้เป็นที่พึ่งแก่ตัวเราเองแล้ว ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเรา เราควรใช้ชีวิตของเรานั้นให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วย จึงจะเหมาะสมจึงจะควร เพราะเราจะได้สร้างคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ที่สามารถสร้างที่พึ่งแก่ตัวเองได้และเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ดีด้วย นั้นโอกาสของการทำเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการทำความดีในระดับหนึ่ง แต่ความดีที่ติดตัวเราที่ง่ายที่สุดก็คือ ให้เรามีกายดีวาจาดีเสียก่อน คือการ ได้ มีศีล เป็นเครื่อง สมบัติ ติดใจติดกายของเรา เรารู้จักสมาทานศีลห้ากันทุกคน แต่ใครจะสามารถรักษาศีลห้า ให้ได้ทุกคนเป็นประจำปกติ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ ไม่ทุกคน อยู่ที่กำลังศรัทธากำลังใจของแต่ละคน เราอยากได้คนดี อยู่กับเรา ทำหน้าที่อยู่กับเรา อยากได้คนดี อยากได้ลูกดีหลานดี เพื่อนดี แต่ว่าเราเองทำไมจึงไม่ทำความดีเป็นพื้นฐาน ความดีพื้นฐานก็คือศีลห้า เป็นสมบัติของมนุษย์ ที่ไปอยู่ที่ใดก็ตาม ย่อมเป็นที่รักใคร่ ของคนทั่วๆไป เพราะว่าเป็นผู้ที่ถือว่า มีความดีในตัว จะไปอยู่ที่ใดก็ตาม เป็นผู้อาจหาญ ไม่สะดุ้งหวาดผวา ในเรื่องต่างๆ เมื่อเราได้ ลองดูตัวเองแล้ว เราอยากเป็นคนดี เราอยากได้มีความดีสูงส่งขึ้น แล้วความดีในเรื่องของศีลห้านั้น เราได้ตั้งใจ รักษาให้มันเป็นคุณสมบัติของเราได้ดีมากน้อยขนาดใด มากเพียงพอที่เราใช้ชีวิตผ่านไปแล้ว ได้พอหรือยัง ถ้าเรามองเห็นว่าชีวิตที่ผ่านไปของเรานั้น หลายปีหลายสิบปี ศีลห้าทั้งที ยังเอาดีให้เกิดมีเกิดเป็นในตัวเอง ยังไม่เพียงพอเลย แสดงว่าเราปล่อยชีวิตของเรานั้นไปตามยถากรรม ไม่มีจุดหมายปลายทางว่า เราจะเอาความดีอะไรเป็นที่พึ่งของใจ แค่ความดีทางกายวาจา เรายังเอาไม่ได้ ทั้งๆที่ไม่เหลือวิสัย เมื่อเราสามารถ มีศรัทธาสร้างกำลังใจของตนเอง ให้ มีคุณธรรมถึงศีล เราก็สามารถที่น้อมเอาการภาวนาเข้ามาใช้ เพราะการภาวนานั้น ยังให้จิตใจ ที่ของบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีความวุ่นวาย ฟุ้งซ่าน ให้เริ่มมีจิตใจที่ มีความสงบเกิดขึ้น รู้จักมีกำลังใจให้เกิดขึ้น การประพฤติปฏิบัติภาวนา เป็นการทำให้ใจเรามีที่พึ่งที่แท้จริง ที่จะสะสมพลังงานของจิต อันเกิดจากความสงบใจ จากการภาวนา ให้มีกำลังเพิ่มขึ้นทีละน้อยทีละน้อย จากไม่มีหรือจากความฟุ้งซ่าน เมื่อมีความเพียร ประพฤติปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ ทุกวันทุกวัน แบ่งเวลาของแต่ละวันใน24 ชั่วโมง ให้รู้จักนั่งภาวนา ให้เป็นประจำวัน เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นที่พึ่งของตัวเราเอง ไม่ได้ทำให้ใคร เพื่อตัวเองเราจะได้มีที่พึ่งก่อนเราที่จะหมดเวลาของชีวิต เพราะว่าเวลาของชีวิตนั้นมันหมดเวลาไปทุกเมื่อเชื่อวัน หมดแล้วเอาคืนมาไม่ได้ มีแต่ว่า หมดแล้วหมดเลย แล้วเราจะไม่เหลืออะไรเลยถ้ามันหมดเวลาชีวิตของเราจริงๆเราต้องทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ไม่สามารถ นำติดตัวไปได้เลย มีแต่จิตใจเท่านั้น ที่มีแต่ความดีและความไม่ดี จะเป็นเพื่อนสนิทติดใจเราไป ตามยถากรรมหรือตามกรรมที่เราสร้าง เมื่อเรารู้ตระหนักเช่นนี้ เราจึงจะหวนกลับมา เร่งรีบ ภาวนา ให้ทันท่วงทีได้แล้ว เราปล่อยชีวิตมามากมายเพียงพอแล้ว เหลืออีกไม่มากของแต่ละคน ถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะไม่เหลืออะไรเลย เมื่อชีวิตเราต้องแตกสลายลงไป โอกาสของมนุษย์เป็นโอกาสที่จะสามารถฝึกฝนจิตใจแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราได้ จากไม่มีศีลให้มีศีลได้ จากไม่มีการภาวนาก็ให้มีภาวนาได้ จากภาวนาแล้วไม่สงบ ก็ทำความเพียร และความอดทน ประพฤติปฏิบัติสม่ำเสมอ มีสติในการภาวนาทุกๆครั้ง ไม่ส่งใจไปที่อื่น จะรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ของเราเอง ก็ขอให้รู้ให้ต่อเนื่องมีความเพียรสม่ำเสมอ เรามีศรัทธาในตัวเราเองแล้วที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ศรัทธาในพระธรรมคำสอนแล้วเราควรจะมีศรัทธาในการประพฤติปฏิบัติของตัวเราเองด้วย นำเอาศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในการภาวนานั้นเข้ามาใช้ไว้ในตัวเราเอง เมื่อมีศรัทธาที่จะภาวนา จะใช้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหรือจะกรรมฐานบทใดก็ตาม ก็ขอให้ใช้กรรมฐานบทนั้นจริงๆอย่างจัง ด้วยความเป็นผู้มีสติในขณะที่เรานั่งภาวนาทุกๆครั้ง คิดว่าเรานั่งภาวนานี้ เพื่อทำใจให้สงบ ไม่ใช่เพื่อปล่อยใจลอยไปตามยถากรรม ไม่ให้ใจฟุ้งซ่าน เราจะนั่งภาวนา อันเป็นเหตุให้เกิดความสงบใจ ดังนั้นเหตุของความสงบใจคือเราต้องไม่มีความฟุ้งซ่านหรือใจลอย เราต้องมีความมีสติอยู่กับการภาวนาเฉพาะหน้าที่เรากำหนดเอาไว้เป็นกรรมฐาน ถ้าสิ่งเหล่านี้เราพยายามทำทุกๆวัน มีความเพียรต่อเนื่อง คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตของเราส่วนหนึ่ง ในแต่ละวัน เรา เลี้ยงร่างกายด้วยปัจจัยสี่ เราควรจะเลี้ยงใจด้วยการภาวนาเช่นเดียวกัน เลี้ยงอาหารทางกายแล้วก็ต้องเลี้ยงอาหารทางใจด้วย ควบคู่กันไป ถ้ามิฉะนั้นแล้ว เราเลี้ยงแต่อาหารทางกาย เมื่อหมดลมหายใจ อาหารใจเราจะขาดแคลนอย่างยิ่ง เมื่อเรามีโอกาส ที่จะคิด และพยายามแก้ไขปรับปรุงจิตใจของเราในการภาวนา สติที่ไม่เคยตั้งมั่น หรือเคยเลื่อนลอยไปที่อื่น ก็จะค่อยๆมีกำลังเกิดขึ้น เมื่อเราพยายามภาวนาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เมื่อสติเราค่อยๆตั้งได้ทีละเล็กทีละน้อย และสะสมกำลังของสติมากขึ้น ความอิ่มใจก็จะบังเกิดขึ้น ในขณะที่เราภาวนานั้น เมื่อความอิ่มใจเกิดขึ้น ความสุขก็ติดตามมา จะทำให้เรามีกำลังใจ ว่า ตัวเราเองนั้นสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้ ไม่เหลือวิสัย สมัยก่อนเราคิดว่าเราจะทำไม่ได้ แต่อย่าลืมไปว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำเลย ถ้าเราลงมือทำ ปฏิบัติไปเรื่อย ธรรมที่เรากระทำนั้น จะบังเกิดขึ้น เหมาะสมก็อยู่ที่ผู้ที่กระทำ ตามเหตุปัจจัยที่สมควร ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราปฏิบัติด้วยใจเป็นธรรม ธรรมก็จะบังเกิด สมเหตุสมผล ไม่เหลือวิสัย เมื่อเราได้ภาวนาให้จิตใจเราเริ่มรู้จักมีความอิ่มใจและมีความสุข ใจมีกำลังเกิดขึ้น มันจะเริ่มไม่เบื่อหน่าย ไม่ท้อแท้ ไม่สิ้นหวัง มีแต่ความมุ่งมั่น ที่จะทำให้ใจของเรานั้นมีกำลังให้ แกร่งกล้าขึ้น ในการที่ทำให้เกิดความสงบใจโดยที่สุด ความสงบใจที่แท้จริงนี้ จะมีคุณค่าให้เรามองเห็นว่า สุขอย่างยิ่ง นอกจากความสงบเป็นไม่มี ใจเราจะยอมรับ ว่าความสงบใจนั้นมันมีความสุขจริงๆนี่ขนาดแค่ความสุขสงบอันเกิดจากภาวนา ตั้งมั่นเป็นสมาธิยังมีความสุขขนาดนี้ ถ้ามีความสุขสงบอันเกิดจากกิเลสตัณหาทั้งหลายมันสงบสิ้นไป อันนี้จะสงบมากขนาดไหนไม่ต้องพูดถึง แล้วเราทุกคนทำได้ไหม ทำได้ทุกคนตราบใดเรายังเป็นมนุษย์อยู่ และมีความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนจิตใจอยู่ ครูบาอาจารย์ หรือ พระสงฆ์สาวกพระอริยบุคคลทั้งหลายในพุทธกาลก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นปุถุชนทั้งนั้น เมื่อมาฝึกหัดปฏิบัติ ตามแนวทางของพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธองค์ เมื่อมาฝึกฝนจิตใจ ก็ยังให้กายวาจาและจิตใจนั้น ย่อมสูงส่งขึ้นมีคุณค่าขึ้น มีสิ่งที่เรียกว่าประเสริฐเกิดขึ้นในจิต มีความคิดเข้าใจตามธรรมชาติตามความเป็นจริง ทุกวันนี้เรามองธรรมชาติตามความชอบใจของเรา เราชอบใจสิ่งนี้ เราก็พอใจแต่เราฝืนธรรมชาติไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติตามความเป็นจริงความทุกข์มันจึงเกิดขึ้นอยู่ร่ำไป สังขารร่างกายเราเปลี่ยนแปลงเราก็พยายามปรุงแต่งไม่ให้สังขาร มันเสื่อมโทรมปิดบังซ่อนเร้น เรามีความทุกข์อันเกิดจากการหิวกระหายเราก็ ดับความหิวกระหายด้วยอาหาร เรามีความทุกข์อันเกิดจากความเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็หาหยุกยารักษาโรคเข้ามาบำบัดรักษา สิ่งเหล่านี้เป็นแค่บรรเทาเท่านั้นเอง ไม่ได้ดับโดยสิ้นเชิง ตราบใดที่ยังมีกิเลสและตัณหาครอบงำจิตตราบนั้นความทุกข์ย่อมมีอยู่ตลอดอยู่ร่ำไปไม่ว่าจะอยู่ภพไหนภูมิไหน นั้นความดับทุกข์โดยแท้จริง เป็นสิ่งที่พุทธองค์ ต้องการให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เลื่อมใสในพระธรรมคำสอน ได้น้อมนำเอาไปฝึกฝนปฏิบัติตาม แล้วจะค่อยๆ เข้าใจ ในเรื่องของ ธรรมชาติตามความเป็นจริงและก็จะยอมรับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติความทุกข์ก็จะเริ่มคลายตัวลงทีละน้อยทีละน้อย ธรรมชาติอันใกล้ตัวที่สุดคือตัวเราเอง ธรรมชาติอันนี้แสดงธรรมให้เราเห็นตั้งแต่เกิด จนกระทั่งเปลี่ยนแปลง แล้วสู่วัยชราและสู่การดับสูญไป นี่คือธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้ว พุทธองค์ชี้มาที่ตัวเราให้หมั่นดูตัวเรา อันเป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งหลาย อยู่ที่ตัวเรา ความทุกข์อันเกิดความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายอยู่ที่ใจของเราไปผูกพันกับสิ่ง ต่างๆนานารอบข้างเรา ต่อมาก็เป็นความทุกข์ที่ตัวเราเองนั่นแหละ ดังนั้นความเข้าใจในตัวเราเองตามความเป็นจริง จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะมองดูว่า ตัวเราเองนั้น มีอะไรบ้าง ที่มัน เที่ยงแท้แน่นอนมีแต่ความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มี อะไรเลยที่ อยู่คงที่ แม้ตัวเราเองก็เปลี่ยนจากเด็กมาถึงปัจจุบันนี้เปลี่ยนมา หลายรูปแบบ อีกหน่อยก็จะไปสู่ความชราในอนาคต แตกสลายอย่างแท้จริง ถ้าเรามองยอมรับกฎอันนี้ตามความเป็นจริงไม่ละเลยมองข้ามไป ใจเราจะรู้สึกสลดสังเวช และเริ่มเกิดความสลดใจ ว่าชีวิตเรากำลัง เปลี่ยนไปสู่ความแตกสลายทีละน้อยทีละน้อย ถ้าความทุกข์ ที่เรา ยึดในเรื่องอื่นๆมันจะค่อยๆถอยกลับมาที่ตัวเราเองเมื่อเห็นความสลดใจสลดสังเวช มันจะเกิดความไม่ประมาทในตัวเราเอง ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบนี้แบบเดิมไม่ได้แล้ว ที่พึ่งของใจเรายังไม่สามารถสร้างให้มั่นคงถาวรได้เลย มีแต่ ที่พึ่งอะไรก็ไม่รู้ที่เราคิดว่ามันเป็นความสุขในทางโลกแต่ความสุขในทางธรรม เรายังสร้างยังไม่เต็มที่เลย เราก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ หันมาสร้างสมที่พึ่งอันประเสริฐให้เกิดขึ้นในใจให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นอกจากความ ประพฤติปฏิบัติแล้ว เราจะมองไม่เห็นอะไรเลย ว่าจะเป็นที่จะทำให้จิตใจเรานั้นประเสริฐเกิดขึ้นได้ การภาวนา ย่อมให้เกิดสมาธิ และให้เกิดปัญญา มองตามความเป็นจริงโดยอย่างชัดเจน เพราะสิ่งที่ เกิดจากความสงบในการ ภาวนาให้เป็นสมาธินั้น มันจะแยกกายแยกใจ ให้เห็นคนละส่วนกันอย่างแจ่มแจ้ง เหมือนน้ำขุ่น ที่เราตักจากแม่น้ำเอามาใส่ขวดไว้ ตั้งทิ้งไว้ นิ่งๆไม่มีอะไรไปกระทบ เมื่อใช้เวลาพอสมควร ตะกอนก็จะตกอยู่ใต้ก้นขวดนั้นน้ำใสก็จะอยู่ข้างบน ถ้าเราไม่มองเห็นว่า น้ำส่วนหนึ่งตะกอนส่วนหนึ่ง ตัวเราเองก็เหมือนกัน เปรียบเสมือนน้ำที่มันคนอยู่ในตัวเรากายกับใจมันคะเข้าปะปนกันมองไม่เห็น เมื่อเราปฏิบัติภาวนา เกิดความสงบใจเราจะมองเห็นกายส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่ง โดยชัดเจน ถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนคนที่ตายแล้วกับคนที่มีชีวิตอยู่ คนที่ตายแล้วปราศจากวิญญาณ เขาจะไปนำอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้เรื่องจะเอาไปเผาไฟก็ไม่รู้เรื่อง แต่ใจของเรานั่นแหละรู้ ถ้าคนยังมีวิญญาณคลองอยู่ในร่างกาย ก็จะมีความรู้ ดังนั้นเราจะเห็นว่ากายส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่งอย่างชัดเจน แต่การเห็นเช่นนั้นเห็นด้วยจากการภาวนาเกิดความสงบใจ มันเห็นแล้ว ยอมรับ ว่า กายของเราส่วนหนึ่งจริงๆ ใจส่วนหนึ่งจริงๆที่มันแยกออกจากกัน แต่ที่มันปะปนกันนั้นเพราะเรามันคนอยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมให้อยู่นิ่ง การเห็นอย่างนี้เห็นด้วยสมาธิ แต่ทำยังไงเราจึงจะเอาตะกอนก้นขวดนั้น ออกไปได้นี่คืออาศัยปัญญา ปัญญาที่จะนำตะกอนก้นขวดออกไปคือกิเลสและตัณหาให้ออกจากใจของเราที่ใสอยู่นั้น ให้ออกไปให้มากที่สุดจนหมดสิ้นไป อันนี้เป็นปัญญา นั้นโอกาสของเรา ที่จะทำให้เกิดมีเกิดเป็นคุณสมบัติของใจนั้น เราทำได้ทุกคน พุทธองค์สอนปุถุชน ให้ฝึกฝนจนไปสู่ความเป็นอริยบุคคล เราเองก็เป็นปุถุชนเหมือนกัน เมื่อได้ฟังพระธรรมคำสอน มีโอกาสมีเวลา เราก็ต้องรีบที่จะภาวนาได้หรือยัง เพราะเราผ่านชีวิตมา ปล่อยไปตามยถากรรมทางโลกมากมายพอสมควรแล้ว ควรที่จะเดินตามกระแสธรรมบ้าง ก็จะเป็นสิ่งที่จะประเสริฐ ให้เกิดขึ้นเป็นคุณธรรมของจิต น้อมนำให้ชีวิตของเรานั้นมีความประเสริฐเกิดขึ้น สมกับความเป็นผู้ ได้อุบัติในภพภูมิของมนุษย์ และได้ความประเสริฐได้ พบพระพุทธศาสนา และมีจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธา ในพระธรรมคำสอน และยังมีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมแก้ไขปรับปรุงตัวเองด้วย ก็ขอให้พวกเราทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาส ได้ ฟังแล้ว น้อมนำไปคิด เมื่อคิดแล้วจะหยิบยกเอาไปปฏิบัติแก่ตนเอง ใน ความศรัทธาระดับใด ก็พึงใช้ปัญญาน้อมนำเอาฝึกฝนตนเอง ให้เท่าทันวันเวลาที่หมดไป ก็จะบังเกิดประโยชน์แก่ตนเองไม่มากก็น้อย ขอให้ ท่านทั้งหลาย จงมี ความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ